สวัสดีครับ สวัสดี ลูกค้าทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพามาชม ตู้เบส สิบห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้ ก็เป็นชุดนี้ครับ เป็นดอกที่เราใช้นะครับตัวนี้นะครับ เป็น สิบห้า นิ้วไว้ สองจุดห้า นะครับ นะครับตัวนี้ ข้างในมาดูข้างในตู้มีอะไรกันนะครับ นะครับข้างในตู้ นะครับ ข้างในตู้เราก็จะมี network ตัดความถี่ในตู้นะครับผม ตัวนี้ก็คือ เป็นจะออก low โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับนี่นะครับของตู้เราจะแยก นะครับ แยก ความถี่อิสระเลยนะครับผมก็คือไม่ได้ออกรวมนะครับ ก็คือเบสก็คือเบสโดยเฉพาะ กลางแหลมคือกลางแหลมโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้นะครับ